นี่เห็นสามก็ยังสีออยไปกินสามตัวเอง
อ๋อสิมันบ่สมศักดิ์ศรี
คุณน่ะเป็นไงล่ะเออ
โอ้ ยตาเดียวหนึ่งก็ได้
เออ
คนเราเราต้องรู้จักให้โอกาสกัน
น่าเห็นว่าล่ะ
อืม
ไม่กินเธอเดียวได้เนี่ย
กินข้อมึงหนีแล้ว
หาว่าอ้อยอีกละ
มา เอา
เฮ้ยอ้วม
อืม เขากินข้อมึงหนี
บ่ให้กิน
มันขึ้นกันเขียนในเจ้า
ไปเขาฮอตตัวไปกินกันเลย
ว่านกับแพ้เขียนในเจ้าบ่มันอ่านดังเจ้าบัดนี้
ไปไป
ไอ้เขาฮอต
ไปไป
กินก้อนจักตัวนี่
ให้กินแล้วเป็นหยังวะไม่ให้กินดอก
เขาฮัดไปพ่อใหญ่ปล่อยสองเลยเหรอ
ของใครวะ
โอ้เป็นเขาฮัดนะ เขาฮัดสายกลางไปพ่อใหญ่เรื่องไหน
เข้าที่แหละมึงนี่เข้าได้บ่สายกลางเดี๋ยวนี้ นี่กูสิไปเข้าให้เบิ่งนี่ เข้าฮอตนี่
นั่น
กินเอาก็เป็นต้นหามึง อะไรวะ
ดู เอาไปได้เจียน
เขาบ่กล้าเข้าดอกอะ
ฮอตกินด้วยฮอตมาอะไรกินฮอต
มันมาเป็นหลังเลย
อยาก
คือว่าสีแดง
เอามุม
ที่ว่าพันแล้ว ไปสีแดงไปแล้ว
บ่ออกมาเอามาเอา มาเอามันมีตัวยัง มันกลับไปที่เก่าเออนั่นละ
ไป
ดูหยึกยักยึกยัก
เข้าไปโลดฮอตนะ
เอาพ่อใหญ่แหลมเขาบ่ได้ได้บ่ เข้าไปโลดขาให้เพิ่นขาไปโลดเออ
เข้าไปรอดไปยัง
อะ
ขา
เออ
เขาไหมเขาอ่ะ
เข้าไม่ตัว
เอาออกโอ้เป็นต้นหา
ขาเพียง
ใจเย็นใจเย็น นี่มาจับนี่พอเอาออก
เนาะเขาสิไปไส
โหดมาก
เขาสิจับกินเฮาเด้
เฮ้ยให้จับกินโลด
ให้เขากินโลด เขาอยากก็ได้
บ่กล้าดอก
อย่าเด้ออย่าไปเสียเขาเด้อจับกินน่ะอย่าไปเสียเขาเด้อเออ
กล้าดอก กล้าดอกให้จับนี่
บ่จับฮอตกินฮอต
ว้า
โอ้
โหดไล่ใช่ไหม
ไล่หมดไล่
พูดเรื่องไปยัง
ไปเฮา
ก็ขาฮอตเด้ขาขึ้นวะ
ขาขึ้นโลดตำไร
หันว่าเข้าไปสองเดี๋ยวว่า
ไสไปก็ไปไปเฮาก็กิน
ยิงไปไหม
พ่อใหญ่ไปสองเลยไปสองชนะอยู่หรอก
น่าวะ
ขึ้นมา
เอา
กักเบิดเลยเนี่ยกักทางเบิดเลย
กากไว้เบิดแล้ว
ที่โต
ว้าว้า
อ้าวกิน
กันที่สีแง่ทั้งคน
กิน อืม
เรากินบ่ได้ดอกคันบ่มีมือแซ่บ
อืม
นี่แหละลูกน้องก็ตบมือให้แล้ว
เก่งมาก
<laughs>
นี่แหละสู้ได้ดี
ตั้งไม่เลยวะ
อืม
ตัดสินเนาะ
ตัดสินนะ
ตัดสินเลยบ่ได้ได้เบิดแหละมาสิบอกข้อยไล่กินโลดแล้วว่าแต่ตัดสินข้อยบ่ยากเด้ กิน
ตัดสินเลยนะ
แล้วแต่อยากตัดสินตัด
จริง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 
ตัดสินตัดหยังก็ได้แล้วแต่ดอกนะ ไล่กินอีกเฮา
ว้าคือมากล้าอะไรกินแท้หาม
โอ้โหดเนาะสายโหดเด้นี่ หนีบ่
ไป
เจ้าหนีแม่นบ่ สิไป
มึงอะสิไปใส่
ไปนี่ยิงสองบ่
วัวไอ้สามหมดแล้ว
ไว้หกคุณแล้ว กินมึงนี่แล้ว
มันเจอ
โอ้ไปเชียงกินพ่อใหญ่
อ้าว
กินอีก
กินมึงอีกนี่แล้ว
เขาเขาฮอตด้วยนะ
อ่า
ระวังกับเขาฮอตด้วย
วายอะไรกินอีกอะจำมับเลยป่ะ
คันเปิดคันนี้ก็อุดได้ไง
จำมับเลย
แต่ว่าเขาจะเขา
กินอีก
กินมึง
ไล่กิน
กินอีก
อีกดิ
อีกนั่นน่ะเขาไล่กินอีกนั่นน่ะ แต่ว่าอุดอ่ะ
อืม
เอา
เขาฮอต
ไป
หักขา
เอ
ว้าย
อเป็นแผน มันเป็นแผน
หามึงเอ้ย
แลกเอาฮอตเลยไปยังกัน
แรกของคนเลย
เขาหักขาเขาเร็ว
ไปเอา
นี่มันเร็วกัน
กินค่อยกินอยู่แล้วล่ะ ค่อยไล่กิน เขากินเขากินคนละตัว
หนี หนีหนีหนี เขากินมันบาดนี่
ไปข่อย
กินมันเลยเนาะ
เขากิน
กิน
อืมที่ความจะกินสองเขาบอก
อืม เอากินฮะ
กิน
มัมจกมก
อืมอย่าหักอย่า
ไป
หนี
ลบลบลบเบอร์
ไปเฮา
กิน
เอากินกินหักคายเนาะ
ไปเฮา
กิน
ไปเฮา
เสมอ
เออนั่นแหละ
เขาคือบ่ขาปะ
แก่มึงพอแก่มืออีกหน่อย
เสมอ พออย่ามือเนี่ยมันไม่ได้
ขาฮอต
ฆ่าตั้งแต่ฮอดเดี๋ยวนี้
นี่เด้ฮอตอยู่เนี่ยขาตัวนี้เมีย
มันมัน มันนี่ฮะ
คือบอกเออ
ขานี่บ่ เอา
แม่นบ่
อืม
เอา กินไปไป
เขากินตัวพี่กินเออมาพี่
ไป
เขาฮอตบ่ได้ว่ะอีกตัวหนึงบ่น่ะ
เออมาโอ้ยเป็นจะมาดักไปก็ดักไปก่อน
ไป
เห็นไหมเขาไปสองตัวหรอ
เขาหัน
ไป
เออ
โอ้
โว้ยเขาอีกหมากหนึงบ่
เอาไหมเอาไหมแกะมือ
แกไม่อีก
โอ้ยนั่นน่ะ
กินพี่สามตัว
เก่งแล้วว่าซั่นเถาะมั่นใจแล้ว
เอ้ยเอ้ยมั่นใจแล้วเนาะ
มั่นใจแล้วว่าซั่นเถาะ
ขึ้นมาต่อกูวะ
ขันเพิ่นสิแพ้แน่เอาหรอเนี่ยเดินผิดอ่ะ
กิน
จะจะตามเลยเมื่อกี้นะ
อย่าคิดโดน
เอ้าเข้าไปพี่มาโอ้
ไม่เลยเขาเขามาอย่าง กิน ไป
เสียแล้วเสียไป
ว่ากันในแพ้แพ้รัวๆกันในแพ้แพ้รัว
เสียแล้วเสียไป
ขึ้นไป
ๆกันในแพ้แพ้รัวๆมาได้
นั่งแล้วเด้อบัดนี้นั่งมานั่งแล้วเด้อบัดนี้
เขามุม
เปรียบเนาะ
เขามุม
อย่างนี้พี่หมากหนึ่งหมดเด้
เสียแล้วเสียไป
เขากินก่อน
ออกไปออกไปกันก่อน
อืม
เขามาสั่งการแล้วขันมาได้เปรียบ
มันมาทางการแล้ว เดี๋ยวเขาฮอตมาห้อง ต่อกักนี่มันเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
แม่นี่ดี
อืม ไป
ลองเบิ่งเอา
กิน
กิน เอากันละกูฮอตเขา เอาก่อน
หักขาก่อน
อุ้ยกระเบื้องซอยกูแน่
เนี่ยไปขายไปกิน
เฮ้ยอย่าอย่า
เอา
ไม่ได้บ่
อืม
ผมมาจับดาบกินยังไง
เตือขาเองเนี่ยโอ้ย
ผมมาจับดาบกินตัวนึงยังไงเนี่ย
ก็เดินกินซื้อๆเลยไหมล่ะ
เขาก็มาจับดาบกินตัวนึงมัน
ข้างกาวนะ
เป็นไง
จะพูดพูดหรอ
คุณมาตอกแต่แหลม
เนี่ยมันกินได้ไหมเนี่ยน่ะ
แม่นละ อืม
จังได
มาสิกินให้ดอก
มันบอกถึงข้างขาไปยังเนี่ยไม่ส้มสักซีเลย
มาโง่มานี่มานี่ ฮอดบ่เนี่ย
อืม
ไล่กินแหม่อาจารย์
บ่
น่ะ
การประชุดนี่ก่อนนะ
มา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 เออสามเท่าเสมอ อาจจะนาพร้อมแล้วเฮาอ่ะหมากสูงบานเนี่ย จังไรวะ
เอาไปหันเออเป็นเรื่อง
โอ้บนี้เด็
ให้กินราคาฮอตเอา เอาบ่ได้อีก
ฮะ ถึงจัดซองแล้ว
จับสองตัว
คือไปไหมไปมุมเลยตาของฮอต
บ่ออกใช่ไหมครับ เปลี่ยนฮอตได้แต่แหลมเปลี่ยนเป็นเป็นมุมฮอตได้แต่แหลม
เอามาไง
ฮอตแน่ฮอตแน่เงามาก่อน
ยางตัวนี้ก่อนยางฮอตมาก่อน เขาเห็นยัง
กิน กินฟรี
เอาปานนี้เหรอ
เป็นสิไร เป็นสิไรวะ
ต้องออกที่เป็นอย่างนี้
เออเอาออกเลยเนาะ
เนาะ
อืมมาเข้าไก่ฮอตแม่งหมดเลย
เสมอหันว่า
อ่า
เพิ่งก็ไปยางออกจากบ้านละนี่แหละเนาะ
เอาเอา
มามามาหน่อยมาหน่อย
อืม
เอา
สมุนดีเลย
ต้องตากินก่อน คุ้มเลย
โอ้เพิ่งก็จับกินตัวไปยัง
หึ
กิน
กิน
อ้าว โอ้แพ้ได้ยังไง
โอ้ มึงก็ยังถามอยู่เนาะ แต่พี่เลี้ยงเขาก็ยังหมอบเลยเว้ย
หมากได้เปรียบ